วิธีสร้าง2 f a ใน authenticator และวิธีสร้างรหัสถอนใน b x คลิปนี้มีคำตอบให้ไปกันเลย ถ้าเป็น Android สามารถเข้าใน Play Store นี้เลยและถ้าเป็น iOS สามารถเข้าไปใน App Store เนาะแล้วพิมพ์คำว่า a u t h ทมดี e คเตอตัวนี้เข้าไปเลยแล้วซอกหาตัวสีแดงๆนี่เนาะหรือมีตัวอื่นสามารถใช้ได้ก็ใช้ไปเลยเนาะอา่จะแนะนำตัวนี้เนาะแล้วกดติดตั้งเลยกดติดตั้งเลยะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเนาะตัวนี้ขอไปไวๆในหนึ่งเนาะ,อะโอเคนะติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะให้กดเปิดตัวนี้เนาะแล้วมาเลือกเอาประเทศ และทายเบอร์โทรให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นให้กดคําว่าต่อไปแล้วมันจะขึ้นแนวนี้มาให้กด yes เลือกบอนทรงรหัสยืนยันแล้วเอารหัสยืนยันตัวนี้ไปป้อนใส่จะสำเร็จกันลงซื้อไซ์ออร์ติเนเตเตอร์จากนั้นให้เปิด bx แล้วทํากันล็อกอินแล้วมากดที่3เขตียดด้านท้ายเลื่อนลงแล้วจะเห็นคําว่าโปรไฟล์ ติ๊กเข้าไปแล้วจะมาหน้าของโปรไฟล์เขาจะเห็นอีเมลที่เขาใส่เข้าระบบและก็ซื้อลิสต์ของเขาให้จ่อ,อีเมลนี้ไวไ้ให้ดีแล้วก็เลื่อนมาแล้วไปเปิดตัวสองเอฟเอนี่เปิดขึ้นมามันจะมาหน้านี่มาหน้านี่ให้บอนทาอีดนี่ให้ใส่รหัสเข้าระบบของเขาใส่แล้วกดส่งรหัสไปที่อีเมลไปกดอยกองอี mail, เมลเขาจะเห็นรหัส t บ x ส่งเข้ามากเข้าไปเขาจะมาหน้านี่จะเห็นรหัส6ตัวที่ px ส่งมา แล้วเอารหัส6ตัวนี่ไปป้อนใส่บอนทีให้ป้อนอยู่บอนอีเมลนี่เนาะอีเมลคดนี่เนาะออาป้อนรหัส6ตัวนั้นใส่บอนนี้แล้วก็ปีรหัสตัว QR, อยู่กอง QR โคดรหัสแบ็กกัาคีย์ตัวนี้เมื่อกดปีแล้วให้กับไปเปิด a u t h ท n t i เ a tor ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นี่ให้เปิดขึ้นมา ถ้าเฮาหาก็สร้างขึ้นใหม่สามารถกดที่ใหม่บวกหรือบอกก็กดไปที่ add account แล้วมาฮอดบอ n นี้เฮาสามารถใช้ตัวนี้เพื่อสกแกนโตโัว qr เมื่อกี้หรือเฮาสามารถป้อนใส่ i n t e r โค้ดตัวนี้ไปแล้วก็ป้อนรหัสที่เฮากับไปเมื่อกี้มาใส่บอ n น,นี้ตัวอย่างเซ็นในนี่แล้วกดเซฟกดลูกศรที่ด้านซ้ายมือกดเข้าไปมาหน้านี่แมนจะมาหน้าที่เฮาเลือกโลโก้นะเลือกสีเฮาจะเลือกตัวไหนก็ได้แต่เฮาจะเลือกคบกระจตัวนี้นะ่ะแล้วเลือกเป็นสีแดงตัวนี้ กด continue ต่อไปเลยมาหน้านี้แมนไฮไซซื่อของบัญชีเขาสามารถใส่ตามใจเขาได้เลยตามบัญชีที่เขามีก็ได้เส้นตัวอย่างเนาะใส่แบบนี้ไปเลยก็ได้แล้วใครกดเซฟมาฮอดนี่ถือว่าเขาสร้างรหัสอยู่ใน Authenticator รสำเร็จหลังจากนั้นให้กับปีรหัสของตัวนี้แล้วไปวางใส่ใน BX กดวางรหัสยืนยันเมื่อกี้ที่เขากับปีลงใส่นี่แล้วกด TE Na ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จการยืนยันรหัส2 FA ตอนนี้เรามาลองใส่รหัสนํากันกดล็อกเอาแล้วกดโอเคจากนั้นให้ป้อนอีเมลที่เข้าระบบใสป้อนรหัสเข้าระบบใส่แล้วกดไปที่ sign s i ่อินแล้วเราจะเห็นรหัสที่เป็น2 fa ขึ้นมาจากนั้นให้ไปก๊อปปี้รหัส2 fa 2> อยู่ใน Authenticator ก๊อปปี้ได้แล้วให้เอามาวางใส่บอนนี้แล้วกด SUBMIT มันจึงจะสามารถเข้าไปในหน้ากระดานเทรดของ PX ได้ต่อไปนี้แม่เราจะไปสร้างรหัสถอนเงินนํากันเมื่อถอนเงินเราต้องได้ใส่ร,รหัส,หสนนตัวนี้ กดที่ถามคียด้านซ้ายแล้วมาเลือกคําว่า wallet หรือกระเป๋าเงินมันจะเข้าไปในหน้านี้จะเห็นเงินของเขาอยู่นี่แล้วกดที่ withdraw หลังจากนั้นให้ไปกดที่ you must create a fund password to withdraw ห,หลังจากนี้คลิกเข้าไปคลิกเข้าไปตัวรหัสเทิงนี่เขาใส่ ide, รหัสที่เขาระบบของเขาใส่ได้เลยแล้วกดส่งไปที่อ e ีเมล ไปเบื่อที่กล้องอีเมลเขาจะเห็น bx ทรงหมาหลังจากนั้นติดเข้าไปแล้วเลือกรหัส6ตัวนี้ก็ปีหรือว่าชืจอ้เลยเนาะแล้วเอามาป้อนใส่บอนว่าอีเมล verification code ตัวนี้เขียนรหัสตัวเมื่อกี้เข้าไปแล้วตอนนี้มาสร้างรหัสถอนเป็นของตัวเองสามารถสร้างตามใจตัวเองได้เลยรหัสนี้สามารถสร้างได้เพียง6ตัวและเป็นตัวเลขเท่านั้นเมื่อแน่ใจแล้วกดที่ enable จะเป็นการสําเร็จทุกอย่าง ต่อไปนี้จะสาธิตวิธีการถอนเงินไปที่วอลเลตแล้วกดคำวา่า withdraw แล้วเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนในนี้จะถอนหมดเลยแล้วต่อจากนั้น recipient username บอนนี่เอาใส่ซื้อกระเป๋าที่เขาจะถอนออกใส่บอนนี่สามารถเขียนหรือใส่ qr ได้ นี่สามารถเลือกรูปภาพได้แต่เหาจะเลือกเป็นสแกนค QR code เลยคอว่าโคดที่เหาจะส่งเงินไปหาหลังจากนั้นบอนด description บอนนี้ให้เหาใส่แนวใดก็ได้ตามใจเหาเส้นตัวนี้เหาจะตัวอย่างว่าวินแล้วก็ใส่คําว่า withdraw ออกไปเลยมาหน้าที่สองนี้เหาต้องได้เบิ่งผู้ที่เหาจะโอนเงินไปหาว่าถึกต้องแล้วบอกเมื่อถึกต้องแล้วให้กดรหัสถอนที่เหาสร้างเมื่อกี้นี้ลงใส่บอนนี้แล้วไปเอารหัส 2FA จากแอป Authenticator เมื่อ๊ัปปี้รหัส 2FA ได้แล้วให้เอามาวางใส่ที่นี่กดข้อมูลอีกเท่าหนึง่งถ้าถูกต้องแล้วให้กดคอนเฟิร์มไปเลยจะถือว่าการโอนสำเร็จนี่แมนประวัติการเติมถอนของเฮาเมื่อเฮาถอนเฮาก็ติกเข้าไปตัวถอนแล้วแคปจอเอาหน้านี่ส่งไปให้ทีมงานเพื่อขาเจ้าจะส่งเงินให้เฮาและอย่าลืมส่งบัญชีธนาคารของเฮาไปด้วยล่ะมาฮอดนี่ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้เด้อ